สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทุกคนทุกคนครับผม มาแล้วมาแล้วปักหลาไดมอนด์มาแล้ว มาหอนงานแล้วครับผม มื้อนี้นอนอิ่ม หนาสดใสพี่น้องมึงสดใสบ่ นี่นอนอิ่มครับผมนอนอิ่มนอนหลายอยู่ ไหนนอนอองตอง ตอนนี้นะครับอยู่งานแล้ว พาพี่น้องชมบรรยากาศหน้างานครับผม โอ้เสียง อันเขา check sound เช็คลำโพงเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่น้องมันอาจสิปืดๆจังหน่อยเออเศร้าแล้ว สวัสดีครับ ไปเข้ามาแล้ว เรียบร้อยครับผม แมนมา survey เบิ่งสถานการณ์บ้านเมือง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ในวันนี้ตีไก่
ครับผม
โอ้ยลืม
ว่าจะมาลืมเถอะ การงานครับพี่น้องครับโทษพี่น้องทางสาแก้วเดี๋ยวมาสาแก้วรอบที่เท่าไหร่เนาะบ่ค่ะเดี๋ยวมาปานใดดอกครับแต่พ่อเดี๋ยวมานี่ก็กำลังใจล้นน้ำตลอด สวัสดีครับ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 โอ้ยพี่น้องมันทักทายแล้วพี่น้อง นี่คนเอาคนศาสตร์ โธ่ โอ้ยหมอแล้วครับมื้อแรกนี่คนหลาย คนหลายแฮง โอ้ เสียงเสียหูเป็นการ check sound เช็คระบบ ชมบรรยากาศกันครับพี่น้องครับ หลังงานณเวลานี้อากาศกะถือว่า ดีแต่เอาจักหน่อย อากาศดีครับผม เมฆกะบ่หลายบ่เป็นตามีฝนดอกติ ทางพี่น้องทางบ้านอากาศเป็นไงนะครับฝนตกบ่หนาวบ่บ้านเฮาอีสานบ้านเฮา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ครับผม โอ้ โอ้ มันยังไง ควันตุ๊บอันหนึง เป็นอะไรล่ะ เอ้า เป็นยังวะนี่ ตุ๊บวะนี่ตุ๊บวะนี่ โอ้ตกใจเลยควันตุ๊บว่าหันไหม ขี้ฝุ่น <laughs> ขี้ฝุ่นเดี๋ยวว่าได้เป็นยังวะดิ ครับผม โอ้ย โอ้แสบหูเนี่ยพี่น้องขออภัยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องคิงถ่ายไหม
ท้ายรถแบบบ่ต้องเห็นบ่ต้องเห็นเกือบครับผมบ่ต้องเห็นเตียน
ยืนยืนยืน
โอ้ครับ
1 2 3ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
คุณแม่ติดตามทุกเบอร์นะ
ขอบคุณครับแม่ โอ้สุดยอดเลย
โอ้ย30ก็ซื้อรถพุ่น
ครับผมโอ้ ไม่ได้พูดจองครับผมโอ้ยมันไม่ได้เก้าอี้นั่งดีแต่ นั่งเบิ่ง VIP กับหมูเลย หน้างานตอนนี้ครับอบอุ่นพี่น้องเริ่มมาแล้วบ่แน่ใจว่าจะเป็นงานฟรีบ่น่าสิแม่น อะไรครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
จ้าโอ้ยตามอยู่ไหนก็ตามให้ถ่ายรูปเด้อ
โอ้ ขอบคุณครับแม่
มาแม่มาถ่ายด้วยกัน
แม่เห็นฮอตดี้ฮอตดี้หลงไปสาวไปน้องปื้อบ้านแม่
ใช่ล่ะ
พูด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 
<laughs>
ฮอตดี้ก็ตั้นไปหลงสาวไปน้องปื้อบ้านแม่
เอาแม่มาถ่ายกัน้แม่
โอ ครับผม
ถ่าย
ครับผมโอ้
แม่ถ่ายรูปให้นะลูกเออ
ครับแม่ มาปูสาตะเวนหรอเปล่าแม่ มาโดนหรอเปล่า
เออ เดี๋ยวขอมาแม่
ครับ
มาพี่
ขอบคุณครับผมโอ้มาก่อนเด่นมองนางก่อนดิ
พ่อแข็งแห้งอยู่บ่
อะไรครับ
พ่อแข็งแห้งอยู่บ่
พอแข็งแรงดีครับผมสุขภาพดีเป็นจอมยุทธแล้วสมัยนี้พ่อก็ได้
ไปจะถ่ายให้เดี๋ยวส่งให้
<laughs> โอ้ได้ครับเลยครับ
เดี๋ยวก่อน
อันไหนเดี๋ยวผมย่างไปโอ้
จ้า
มาก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนดิให้มาแม่
จ้า
<laughs> ครับผมถ่ายน้ำกัน
เอา มาหวดก่อนบ่ได้ไปทายก็อิงหวดดิเดี๋ยวสวยๆคนว่างๆให้จะเข้า
ขอบคุณครับ เดี๋ยวน้องกลับมาครับผม
นี่ยังบ่หอดยันบ่
แมนครับแมนครับผมเดี๋ยวมาเดี๋ยวคืนเช็คเศร้าแม่จังยางไป
ไปบ้านโคกโอ้ยมันเละโพดบ่ได้ไปทายเลย
อยากเข้าอยากเอา
โอ
ฮอตดี้ก็ตันนั่นล่ะไปยังจังหลงสาวไปน้องปื้อ
้
ไปทาง
บ้าน
<laughs>
บ้านแม่พวกบ้านแม่ผู้ใดนั่นแล้วหลงไปนั่น
โอ้ไปฮอดพุ่นน่ะ
จ้ะ
จ้า
ไกลวะล่ะแม่จากนี้ไป
ไกลแล้ว20 กว่าโล
ไกลพุ่นละ
ม
พุ่นแล้ว
20 กว่า 30พุ่นละ
ีมาเนี่ย
เขาถึงดอก
มั้งจากนี่
ไกลไปจังใดล่ะบัดนี้
ฮอดบ้านฉันนี่ผ่าโลนึง
บ่แม่นสักแก้วได้เธอจากนี่ไปนั่น
<laughs>
แม่นอยู่ประมาณนั้นล่ะประมาณ25
ขอบคุณครับผมโอ้จะพอกันมาเลี้ยง
จ้าจ้า
ครับได้ครับได้ครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ดีจ้า
โอ้อยากเห็นกันดีสวัสดีครับ